สื่อเมืองเบียร์ตีข่าวบาเยิร์นปาดหน้าบาร์เซโลนาชิงตัวดิอาซ ตามรายงานของ BILD สื่อดังเยอรมนี ระบุว่าบาเยิร์นมิวนิกได้บรรลุข้อตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลอมเบียเรียบร้อยแล้ว หลังเสือใต้ได้ติดต่อกับนักเตะเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และมีความเป็นไปได้ที่จะย้ายไปค้าแข้งเมืองเบียร์ ขณะที่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการแต่คาดว่า หงส์แดงจะตั้งค่าตัวปีกวัย 28 ปีไว้ที่ประมาณ 80 ล้านยูโร เสือใต้ตั้งใจที่จะเซ็นสัญญากับแนวรุกฝั่งซ้าย หลังจากเลรอย ซาเน่ย้ายออกจากสโมสรไปร่วมทีมกาลาตาซาราย อนาคตของคิงสเลโกมันที่อลิอันอารีนายังคงไม่แน่นอนขณะที่แซดกนาปรีเหลือสัญญาอีกเพียง 12 เดือนเท่านั้น รวมทั้งบาเยิร์นเคยแสดงความสนใจในตัว นิโกวิลเลียม แต่แข้งชาวสเปนิชเพิ่งเซ็นสัญญาระยะยาว ฉบับใหม่กับเอตเลติกบิลเบาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อย่างไรก็ตามฟาบริซิโอ โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังชาวอิตาเลียน รายงานว่าหลุยส์ ดิอาซต้องการย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนาและเตรียมยื่นข้อเสนอใหม่กับลิเวอร์พูลอีกครั้งในเดือนนี้ แต่ติดตรงการเจรจาค่าตัวระหว่างทั้งสองสโมสร นอกจากนี้มูนโดเดพอร์ติโวรายงานว่าดิอาซและเอเย่นของเขา ให้ความสำคัญกับการย้ายไปยังทีมจากแคว้นคาตาลัน และจะขอให้ลิเวอร์พูลช่วยอำนวยความสะดวกในการย้ายทีมครั้งนี้